คันนี้ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีก็
จ้ะ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,300 บาท
ค่ะ
ประมาณนี้เลยไม่เกิน
ค่ะ
5,500 เนาะอันนี้ก็ฐานเงินเดือน 9,000 บาท
ค่ะ
12,000 บาท
ค่ะ
ซื้อได้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ปุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อีท ก็ก่อนอื่นเนาะสวัสดีลูกค้าชาวแฟนเพจกฤษดาทุกท่านเนาะวันนี้ปุ้ยแล้วก็น้องอีทมา
จ้ะ
นำเสนอเป็นรถซีดาน4ประตูเนาะก็สำหรับคันนี้จะเป็นสีขาว
เป็น Toyota Vios นะคะ
ก็มาในแบรนด์
เครื่อง 1.5 เช่นเดียวกันปี 2010 ตัว G ซีดานนะคะ
อ่ะฮะ
มาในราคา 269,000 บาท เฉพาะไลฟ์สดอีทกับพี่ปุ้ยนะจ๊ะ
ค่ะอันนี้เป็นเกียร์ออโต้หรือธรรมดาคะ
เป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่ปุ้ย
เกียร์ออโต้ปี 10 ราคาไม่ถึง
ใช่แล้ว
300,000
ใช่แล้วค่ะ
269,000 บาทได้ตัวท็อปอีก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นแบรนด์ Toyota Vios เนาะเครื่อง
อืม
1.5G เกียร์ออโต้
ค่ะ
ประหยัดน้ำมันค่า maintenance ถูกอะไรถูกหาได้ง่ายเนาะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขาเลยค่ะพี่อีท
มาดูหน้าตาของเขากระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีเทาตัดโครเมียมนะคะ
อือหือ ค่ะ
โลโก้ของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะจ๊ะ
นี่ เนาะข้างล่างก็จะมีแบบว่าตัดแบบว่าดำๆหน่อย
จ้ะ
เพิ่มความสวยงามขึ้นมาหน่อยเนาะอันนี้เป็นโฉมตัวปี 10 เรื่อย
โฉมนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกแล้วค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะในส่วนของตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กแล้วเนาะ
อ๋อได้เป็นล้อ่แม็กแล้ว
นี ได้เป็นล้อแม็กอันนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมๆเนาะของเจ้าของเขาเลยจากโรงงานเลย
ใช่แล้วค่ะ กระจกมองข้างของเขานะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วค่ะพี่ปุ้ยตัวนี้
ค่ะ อ่าฮะ
จ้ะ
มาเรื่อยๆ
มือจับของเขาก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นสีขาวเนาะ
ค่ะคันนี้ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีก็
จ้ะ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,300 บาท
ค่ะ
ประมาณนี้เลยไม่เกิน 5,500 เนาะอันนี้ก็ฐานเงินเดือน
ค่ะ
9,000 บาท
ค่ะ
12,000 บาท
ค่ะ
ซื้อได้เลยถ้ายิ่งเป็นสลิปคาร์บอนนะคะลูกค้าไม่ต้องลงตรวจพื้นที่ลูกค้ารอนั่งรับรถที่ร้านได้เลยขับกลับวันเดียวได้เลย
อืม ใช่แล้วค่ะ
อ่าฮะ
มาดูไฟท้ายหลังเขานะคะ
เนาะ
ไฟท้ายของเขาก็จะเป็น นูนๆนะคะ
ใช่แล้วก็ไฟโฉมปี 10
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
จะมีเซ็นเซ้อ
โลโก ทุกอย่างใช่เซ็นเซอร์
2 จุดนะคะ
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูข้างหลัง
ค่ะ
ตัวนี้ไม่
ที่เก็บของ
ได้ติดแก๊สนะคะวีออสคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สเนาะเป็นเครื่องเบนซินใช้งานปกติทั่วไปเลย
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันเนาะเดี๋ยวเราแพนมาดูคอนโซลด้านหน้าของเขานี่เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคอนโซลเรือนไมล์ทุกอย่างจะอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็แอร์ของเขาทุกอย่างนี่เลย ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกตินี่เลย หัวเกียร์ให้ดูหัวเกียร์ปี 10 อันนี้ไม่ได้หุ้มใหม่นะคะ
จ้ะ
เดิมๆเลยมาดูได้ หัวเกียร์คอนโซลกลางทุกอย่างเรียบร้อยมาก และภายในของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมเนาะ
เบาะหนังสีคีรีมนะคะ
น่ ปุ่มฟังก์ชันภายในวงมาคือทุกอย่างครบหมดสำหรับ 269,000 บาท ลูกค้าไม่เคยติดแก๊สแล้วเป็นรถบ้านและไมล์น้อยไมล์ 126,000 กว่าโลเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ รถมือเดียวด้วย
ใช่แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังเนาะเดี๋ยวให้พาไปดูด้านหลังหน่อย
มาดูด้านหลังค่ะ ข้างหลังของเขาคือแบบ นั่งนิ่มนั่งสบายนะคะ
อือหือ
ข้างหลังของเขาพี่ปุ้ยมันจะนั่งได้ประมาณ3คน
ค่ะ
นะ ถามว่านั่งแบบดีไหมนั่งเบียดกันไหม
อือหือ
ถ้าคนตัวใหญ่
ก็สองคนเนาะ
ก็จะ2 คนถ้าเกิดว่าคนตัวเล็กๆหน่อย
จ้ะ
ก็จะเป็น3คน
ดูตรงกลางเขามีที่แบบวางแก้วน้ำด้วยใช่ไหมคะ
นี่
นี่
มีที่วางแก้วน้ำที่พักแขนนะคะ
มีพักแขน
คอนโซลด้านกลางของเขาก็จะมีที่วางแก้วน้ำ
ก็มีแก้วน้ำ สำหรับวันนี้ปุ้ยแล้วก็อีทขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเนาะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ